สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล ในคลิปนี้จะเป็นการสรุปโอลิมปิกไทยวันที่ ห้า พร้อมกับโปรแกรมถ่ายทอดสดในวันที่ หก มาเริ่มกันที่รายงานผลการแข่งขันก่อนนะครับ เริ่มกันที่กีฬายิงปืน ในประเภทปืนยาว สาม ท่าระยะ ห้าสิบ เมตรชาย รอบคัดเลือก ทองผาภูมิวงสุขดี ลงทำการแข่งขันในรอบคัดเลือกนะฮะ ท่านั่งทั้งสองรอบ ทองผาภูมิทำคะแนนรวมไปได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คะแนน ท่านอนทั้งสองรอบทำคะแนนรวมไปได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนน และในท่ายืนทั้งสองรอบทำคะแนนรวมไปได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ คะแนน ทำให้คะแนนรวมทั้งสามท่านะฮะ ออกมาก็คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ขีด ยี่สิบ เอ็กซ์ จบเป็นอันดับที่ สามสิบเก้า จากนักกีฬาทั้งหมด สี่สิบสี่ คน ทำให้ไม่ผ่านรอบคัดเลือกนะครับ ซึ่งในรอบคัดเลือกเนี่ยเขาจะคัดเอาแค่ แปด คนเท่านั้นนะครับ หลังจบการแข่งขันฮะ ทองผาภูมิได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า การได้มาโอลิมปิกครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกมีความกดดัน เพราะอยากทำผลงานให้ออกมาดีที่สุด และขอกลับไปคิดก่อนนะครับ ว่าจะยังแข่งขันต่อไหม แต่ลึกๆแล้วก็ยังอยากจะคว้าตั๋วโอลิมปิกกลับมาอีกครั้ง และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์สั้นๆของทองผาภูมินะครับ ก็หวังว่าทองผาภูมิเนี่ยจะยังแข่งขันต่อและคว้าตั๋วกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อกันที่กีฬาประเภทมวยสากลครับ ในรุ่น เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมหญิง รอบ สิบหก คนสุดท้าย ใบสนมณีก้อน เจอกับเจ้าภาพเดวิน่ามิเชล มืออันดับที่ หก ของรายการ ในยกแรกครับ ใบสนเดินเข้าลุยใส่เดวิน่า แต่หมัดเนี่ยเข้าเป้าน้อยนะครับ ส่วนเดวิน่าอาศัยช่วงชกที่ยาวกว่า คอยดักทำแต้ม จบยกแรกครับ กรรมการให้เดวิน่าชนะไป สี่ต่อหนึ่ง ในยกที่สองเนี่ย ใบสนยังเดินหน้าลุยนะฮะ แต่เดวิน่าเนี่ยก็ยังดักจังหวะได้ดีครับ ก็คือกว่าเราจะได้ต่อยสักหมัดเนี่ยก็โดนไปเยอะเหมือนกันนะฮะ ทำให้จบยกที่สองครับ กรรมการให้เดวิน่าชนะไป ห้าต่อศูนย์ เสียง ยกที่สาม สถานการณ์ยังเหมือนเดิมครับ แต่พละกำลังของใบสนเนี่ยเริ่มถดถอยลง จบยกที่สามนะครับ กรรมการให้เดวิน่าชนะไป ห้าต่อศูนย์ เสียง ครบสามยก กรรมการให้เดวิน่าชนะ ห้าต่อศูนย์ ทำให้ใบสนมณีก้อนนะครับ หยุดอยู่ที่รอบ สิบหก คนสุดท้าย มาต่อกันที่กีฬาแบดมินตันครับ ในประเภทชายเดี่ยว นัดที่สองรอบแบ่งกลุ่ม กุลวุฒิวิทิสาร มืออันดับที่แปดของโลก เจอกับคาเล่โคโจเนน มืออันดับที่ หกสิบ ของโลกจากฟินแลนด์ ผลปรากฏว่าคู่นี้ครับ ทำการแข่งขันไม่จบ เพราะว่าโคโจเนนเนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บ ตอนที่กำลังแข่งขันกันอยู่ในเซตที่สองนะครับ ทำให้โคโจเนนเนี่ยขอถอนตัวไป ซึ่งวิวของเราครับ ชนะในเกมแรก ยี่สิบเอ็ดต่อสี่ ส่วนเกมที่สองนะครับ วิวเรากำลังนำอยู่ที่ แปดต่อศูนย์ อ่ะ ทำให้วิวเรานะฮะผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก คนสุดท้าย ซึ่งจะเจอกับนิชิโมโตะเคนตะ มืออันดับที่สิบของโลกจากญี่ปุ่น จะแข่งขันกันในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หรือก็คือวันนี้นะฮะ เวลาบ่ายโมงครึ่ง มาต่อกันที่ประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ ในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สอง เมรัชนกอินทนนท์ มืออันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลก เจอกับไทจื้ออิง มืออันดับสามของโลกจากไต้หวัน ผลปรากฏว่าเมรัชนกสามารถปราบไทจื้ออิงได้สำเร็จ โดยชนะไป สองต่อศูนย์ เกม เกมแรก ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า เกมที่สอง ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า สามารถผ่านเข้าสู่รอบ แปด คนสุดท้ายได้สำเร็จ ซึ่งหลังแข่งจบนะครับ เมรัชนกเนี่ยก็เดินเข้าไปกอดกับไทจื้ออิง พร้อมกับพูดบางอย่างและร้องไห้ด้วยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าไทจื้ออิงเนี่ยปีนี้นะฮะ เธออายุ สามสิบ แล้ว ซึ่งนี่อาจจะเป็นโอลิมปิกเกมครั้งสุดท้ายของเธอก็ได้ และไทจื้ออิงเองนะฮะก็มีอาการบาดเจ็บด้วย ซึ่งหลังจบเกมครับ เมรัชนกได้ให้สัมภาษณ์ว่า มันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ได้เข้าไป ไม่หนูก็เขาต้องเสียน้ำตา แต่ก็ดีใจที่ได้เล่นกับเขาในวันนี้ ตอนจบก็ได้พูดคุยกันว่า ดีใจที่ได้แข่งกันมาโดยตลอด และเขาก็บอกเราว่าโชคดี และน้องเมย์เองนะครับ ยังได้โพสต์ ไอ จี ถึงไทจื้ออิงว่า เธอคือกระจกที่สะท้อนของฉันในทุกๆอย่าง ขอให้เธอหายไวๆ และหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในโลกใบนี้ และนี่ก็คือมิตรภาพดีๆของวงการกีฬานะครับ ซึ่งในนัดต่อไปนะฮะ เมรัชนกจะเจอผู้ชนะระหว่างเกโกรีมาริสกา มืออันดับที่ เก้า ของโลกจากอินโดนีเซีย หรือคิมกาอึน มืออันดับที่ สิบเจ็ด ของโลกจากเกาหลีใต้ ซึ่งจะแข่งขันกันในวันที่ สาม สิงหาคม ส่วนเวลานะครับ เดี๋ยวรออัปเดตอีกที มาต่อกันที่ประเภทคู่ผสมนะครับ ในรอบก่อนรองชนะเลิศ หรือก็คือรอบ แปด คู่สุดท้าย ในคู่ของเดชาพลพัวรานุเคราะห์ และทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย คู่มืออันดับ หก ของโลก เจอกับยูตะวาตานาเบะและอาริสะฮิคาชิโนะ คู่มืออันดับ ห้า ของโลกจากญี่ปุ่น ผลปรากฏว่าเราแพ้ไป สองต่อศูนย์ เกม ในเกมแรกเนี่ยเราแพ้ไปแบบสูสีนะครับ ยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด ซึ่งจริงๆแล้วนะฮะในเซตแรกเนี่ยเราขึ้นนำไปก่อน สิบเอ็ดต่อสอง แต่ญี่ปุ่นนะครับก็พลิกกลับมาแซงและชนะเราไปได้สำเร็จ ส่วนในเกมที่สองครับ ญี่ปุ่นยังคงเครื่องร้อนนะฮะ ในขณะที่เราเนี่ยเครื่อง drop ลงไป ทำให้ญี่ปุ่นชนะเราไปในเซตนี้ครับด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ ทำให้คู่ของบาสกับปอป้อเนี่ยหยุดอยู่ที่รอบ แปด คู่สุดท้ายไปแบบน่าเสียดาย และนี่ก็คือผลงานโดยรวมทั้งหมดของนักกีฬาไทยในวันที่ ห้า นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่โปรแกรมถ่ายทอดสดในวันที่ หก หรือก็คือวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับ มีให้ได้เชียร์กันเพียบ มาเริ่มกันที่กอล์ฟครับ ในประเภทชายเดี่ยว กีรเดชอภิบาลรัตน์กับพัชระคงใหม่ จะทำการแข่งขันในรอบที่หนึ่ง ซึ่งแข่งขันกันในเวลาบ่ายสามโมง ซึ่งถ้าผมเทียบเวลามาไม่ผิดนะครับ โปรอาร์มกีรติอภิบาลรัตน์เนี่ยจะออกรอบในเวลาบ่ายสามโมงสามสิบสามนาที ส่วนโปรเพชรพัชระคงใหม่จะออกรอบในเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบสี่นาที ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play True Sport ฟรีทีวีนะครับจะเป็นช่อง T Sport เจ็ด มาต่อกันที่กีฬามวยสากลครับ ในรุ่น ห้าสิบ กิโลกรัมหญิง รอบ สิบหก คนสุดท้าย จุฑามาศรักสัตว์มืออันดับ แปด ของรายการ เจอกับซาบีนาโบโบกุโลวาจากอุซเบกิสถาน แข่งขันกันในเวลาบ่ายสี่โมงสิบหกนาที ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play True Sport ฟรีทีวีนะครับ เป็นช่อง T Sport เจ็ด ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าช่อง เจ็ด เอช ดี จะถ่ายด้วยไหมนะครับ มาต่อกันในรุ่น หกสิบหก กิโลกรัมหญิง รอบ สิบหก คนสุดท้าย จันแจ่มสุพรรณเพ็งมืออันดับที่ แปด ของรายการ เจอกับบริจิตเอมบาบีจากคองโก แข่งขันกันในเวลา ห้าโมงเย็น สี่นาที ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play True Sport ส่วนฟรีทีวีนะครับเป็นช่อง T Sport เจ็ด และไม่แน่ใจว่ามีช่อง เจ็ด เอช ดี ด้วยอีกไหมนะครับ มาต่อกันในรุ่น หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมชาย รอบ แปด คนสุดท้าย บรรจงสินสิริ มืออันดับ หก ของรายการ เจอกับเอริสรันดี้อัลวาเรส จากคิวบา แข่งขันกันในเวลาตีสองยี่สิบ ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play True Sport ส่วนช่องฟรีทีวีครับเป็นช่อง T Sport เจ็ด และไม่แน่ใจว่า พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก จะถ่ายด้วยอีกช่องไหมนะครับ กีฬาประเภทต่อมาครับจักรยานในรุ่น บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing ชาย โกเมศสุขประเสริฐ จะลงแข่งขันในรอบ Quarter Final หรือก็คือรอบ ยี่สิบสี่ คนนะครับ แข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสิบนาที ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play True Sport ส่วนช่องฟรีทีวีครับเป็นช่อง T Sport เจ็ด ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก จะถ่ายด้วยอีกช่องไหมนะครับ มาต่อกันที่กีฬาเรือใบในประเภท ไอ แอล ซี เอ เจ็ด อาทิตย์ มิเคลโรมานิก ลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย จะลงทำการแข่งขันในรอบคัดเลือกเวลา ห้าโมงเย็น สิบห้า นาที ซึ่งในรอบนี้นะครับเขาจะคัดเอา สิบ อันดับแรก เพื่อเข้าสู่รอบชิงเหรียญต่อไป ซึ่งในรอบคัดเลือกนี้มีนักกีฬาเข้าร่วมทั้งหมด สี่สิบสาม คน โดยจะทำการแข่งขันกันทั้งหมด สอง race หรือว่า สอง รอบนะครับ ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play True Sport ส่วนช่องฟรีทีวีครับเป็นช่อง T Sport เจ็ด ในอีกประเภทหนึ่งก็คือประเภท ไอ แอล ซี เอ หก โซเฟียเกล มอนโกเมอรี ลูกครึ่งไทยสหรัฐ จะลงทำการแข่งขันรอบคัดเลือกเวลา สองทุ่มสามสิบห้า ซึ่งก็จะเอา สิบ อันดับแรกนะครับเพื่อผ่านเข้าสู่รอบชิงเหรียญเหมือนกัน ซึ่งในรอบคัดเลือกนี้จะมีนักกีฬาเข้าร่วมทั้งหมด สี่สิบสาม คน โดยจะทำการแข่งขันทั้งหมด สอง race อ่ะสรุปง่ายๆครับ ทั้ง สอง ประเภทของเรือใบเนี่ยรูปแบบหรืออะไรเนี่ยเหมือนกันหมดเลย ซึ่งในประเภทของโซเฟียนะครับจะถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play True Sport ส่วนช่องฟรีทีวีครับจะเป็นช่อง T Sport เจ็ด มาต่อกันที่กีฬาแบดมินตันนะครับในประเภทชายเดี่ยวรอบ สิบหก คนสุดท้าย วิวกุลวุฒิวิทิสารมืออันดับที่ แปด ของโลก เจอกับนิชิโมโตะเคนตะมืออันดับที่ สิบ ของโลกจากญี่ปุ่น แข่งขันกันในเวลาบ่ายโมงครึ่ง ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play True Sport ส่วนช่องฟรีทีวีนะครับตอนนี้ยังไม่เห็นช่องไหนออกมาประกาศ ก็ต้องรอตามกันอีกทีนะครับ ในประเภทชายคู่ครับ ในคู่ของสุภัคจอมเกาะและกิตินุพงษ์เกตเรน มืออันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลก เจอกับคู่ของหลี่หยางและหวังชีหลิน มืออันดับที่ สิบเอ็ด ของโลกจากไต้หวัน แข่งขันกันในเวลา หนึ่งทุ่มสิบนาที ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play True Sport ส่วนช่องฟรีทีวีนะครับ น่าจะเป็นช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ไม่ก็ช่อง เจ็ด เอช ดี และทั้งหมดนี้ก็คือโปรแกรมถ่ายทอดสดของนักกีฬาไทยในวันที่ หก นะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่ารับชมกันไปยาวๆเลยครับ ซึ่งไฮไลท์ของวันครับ ก็แน่นอนยังอยู่ที่แบดมินตันนะครับ ทั้งในประเภทชายเดี่ยวและประเภทชายคู่ ส่วนมวยวันนี้มีต่อย สาม รุ่นก็จริงนะฮะ แต่ผมว่าโอกาสเนี่ยน่าจะ ห้าสิบ ห้าสิบ ทั้งหมดทั้ง สาม รุ่นเลย และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดเนื้อหาในคลิปนี้มีข้อมูลตกหล่นผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันในคลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บายครับ